ตะกรุดเนี่ยมีหลากหลายตะกรุดนะครับแต่โบราณเนี่ยไม่มีใครเคยพูดเลยนะครับว่าตะกรุดที่เรียกกันว่าตะกรุดเสพสังวาส คำว่าเสพสังวาสก็คือการร่วมเพศ ทำไมมันลามกจกกระเปดหรือวิตฐานฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ไม่ไม่ได้องค์ไม่ได้อายอะไรกับเราหรอกเขาเขาทำตามหน้าที่แต่ต้องเสร็จด้วยกันทั้งคู่นะ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าเอาไปเกิดประโยชน์คุณจะรวยมหาศาล ครับสวัสดีครับ SUPER JILL กูรูมูนะครับวันนี้ก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่าเราจะมาเล่าเรื่องนะครับเรื่อง อ่าเสน่ห์เสน่ห์หน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับแนวเสน่ห์แนวอยากจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูหลงรักนะครับหรือว่าเวลาพูดจาพูดไม่เข้าหูคนนะครับอ่าทำไมเพื่อนถึงอ่าได้ขยับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือค้าขายดีหรือได้ลูกค้าดีนะครับเรามาคุยเรื่องเสน่ห์กันนะครับอ่ะวันนี้นะครับฉีกจากคราวที่แล้วนะครับเรื่อง น้ำมันพรายนะครับน้ำมันพรายก็เป็นเสน่ห์เหมือนกันนะครับแต่เป็นเสน่ห์การใช้นะครับ สิ่งเหนือธรรมชาตินะครับก็การใช้ผีพรายนะครับน้ำมันพรายก็ทำมาจากผีเนาะ ในการที่เอามาเกี่ยวกับเรื่อง เสน่ห์นะครับในการให้คนรักคนหลงคนหลงไหลให้เงินให้ทองให้บ้านให้รถกันแล้วแต่นะครับแล้วแต่จุดประสงค์แต่ละคนแต่วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องตะกรุดนะครับ ตะกรุดเนี่ยมีหลากหลายตะกรุดนะครับนะครับตะกรุดจะเป็นตะกรุดโสรสตะกรุดต่างๆแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีตะกรุดต่างๆที่เยอะแยะมากนะครับ ตะกรุดสาริกาก็มีนะครับตะกรุดมหาโชคมหาดวงตะกรุดโอ้โหเยอะมากนะครับแต่โบราณเนี่ยไม่มีใครเคยพูดเลยนะครับว่า ตะกรุดที่เรียกกันว่าตะกรุดเสพสังวาส ฟังแล้วตะกรุดเสพสังวาสทำไมมันลามกจกกระเปดหรือวิตฐานเปล่าครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับซึ่ง ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยในการทำพิธีนั้นตะกรุดเสพสังวาสหรือตะกรุดสาริกาป้อนเหยื่อนะครับเป็นตะกรุดที่ใช้ในด้านเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์ยาแฝกนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์โดยตรงนะครับเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่อง รักลุ่มหลงนะครับโบราณเนี่ยนะเอาตรงๆนะโบราณเนี่ยเขาใช้กับผัวกับเมีย ผัวนายเมียนายนะครับเขาก็จะเอาตะกรุดเนี้ยเอาไว้ใต้หมอนใต้เบาะใต้อะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้คู่นอนคู่รักนะครับกลับมาเคียงคู่กันนะครับจุดประสงค์เลยนะเรื่องเสน่ห์เนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาอยากจะให้ครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขกันเลยสร้างตะกรุดต่างๆเนี่ยเอามาหรือสร้าง วัตถุมงคลที่เป็นเสน่ห์เนี่ยเอามาใช้คู่กันหรือเป็นแฟนกันหรือให้อยู่คงคู่ต่อไปจนแก่จนเฒ่าแต่นะครับก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มชายโสดหญิงโสดนะครับกลุ่มที่ไม่มีคู่นะครับอยากมีคู่อยากหาทางลัด อยากหาทางไวอยากหาทางแบบกำลังใจอยากทางหาทางฮึกเหิมหรืออยากหาทางแบบหากินทางผลประโยชน์ก็มีนะครับอ่ะตะกรุดเสพสังวาสเนี่ยจะบอกก่อนว่า คำว่าเสพสังวาสก็คือการร่วมเพศนะครับการร่วมเพศกันจะเป็นชายหญิงหรือชายชายหญิงหญิงหรือหญิงหญิงชายชายหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรก็แล้วแต่นะปัจจุบันนะครับ ตะกรุดเสพสังวาสเนี่ย เป็นตะกรุดที่ทำยากมาก ในในฐานะที่ผมเนี่ย ศึกษาเรื่องเครื่องรางของขลังมาตั้งแต่ สามสิบกว่าปีแล้วอะผมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเรื่องตั้งแต่กุมารทองมานะชั่วชีวิตผมเนี่ย ห้าสิบกว่าเนี่ยสามสิบเต็มสามสิบปีเต็มๆเนี่ยผมศึกษาเรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องไอ้พวกนี้มาตลอดเห็นมานักต่อนักเห็นทุกอย่างเห็นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นผมก็เห็นมาแล้วและผมเมื่อไอ้สิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีมันก็เจอมาแล้วนะครับถ้าคุณติดตามช่องผมนะผมจะเอาเอาออกมาเรื่อยๆเอามาให้เอามาให้ดูเรื่อยๆและเอามาเล่าให้เรื่อยๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมนะอ่ะ ตะกรุดเสพสังวาสเนี่ยต้องบอกก่อน พิธีกรรมของเขาเนี่ยทำยากมากนะครับเป็นพิธีกรรมเฉพาะแต่ละสำนักแต่ละตำหนักนะครับพิธีกรรมพิธีวิธีการวิธีการทำอาคมเวทมนต์ต่างๆเนี่ยทำกันคนละแบบกัน ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าเวทมนต์คือการใช้คาถาอาคมที่ ขอสิ่งที่เหนือธรรมชาติมาช่วย เวทมนต์คือการเขียนจดบันทึกหรือการสาปแช่งหรือการเขียนกำหนดกำหนด เกิดขึ้นในแผ่น โลหะหรือแผ่นใบลานหรือแผ่นอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนอักขระลงไปตามตนที่จะให้ทำแบบนั้นนะครับก็เป็นอักขระต่างๆนะภาษาขอมบ้างภาษาขืนนึ่งภาษา ภาษาต่างๆแล้วแต่ว่าอยู่ในถิ่นอยู่ในถิ่นอยู่ใน พื้นเพที่จังหวัดไหนภาคไหนนะเมืองไหนตำบลไหนหมู่ไหนนะครับอันนี้นะครับตะกรุดเสพสังวาสนะครับเวลาเล่าแล้วอ่ะผมเล่าทีไรนะสนุก เพราะว่ารู้ไหมฮะเพราะว่าคนเอาไปใช้แล้วก็กลับมาเล่าให้ผมฟังเนี่ย มันตื่นเต้นนะครับการทำตะกรุดเสพสังวาสเนี่ยอ่ะผมเล่าคร่าวๆแล้วกันว่า ต้องทำโดยผู้หญิงกับผู้ชาย มีเพศสัมพันธ์กันหรือเสพสังวาสกัน ในการทำตะกรุดเสพสังวาสเนี่ยหนึ่งอันดับแรกนะครับต้องหาสถานที่ก่อนจะต้องเป็นที่อโคจร ยกตัวอย่างเช่นแบบ ซ่อง หรือ โรงชำเรา ในสมัยโบราณเนาะอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีการสืบทอดต่อๆกันมาเนาะวิชาพวกนี้นะครับเหมือนกับสักยันต์นั่นแหละนะครับมีการสืบทอดต่อๆกันมานะครับ ทำจนกว่า เขาหยิบตะกรุดมาหนึ่งดอก สองดอกสามดอกแล้วแต่ว่า จะจะอมได้ขนาดไหนนะครับใช้วิธีการอม นะครับอมทั้งชายทั้งหญิงชายอมเข้าไปหนึ่งตัว หญิงอมเข้าไปหนึ่งตัว คายแลกกัน ท่องคาถาเสร็จแล้ว ถึงจะเอาเอาออกมา ทำจนกว่าจะครบ พิธีก็เหมือนกับทำครบพิธีก็คือทำครบคาถาอาคมหนึ่งจบ นะครับได้กี่ดอกได้เท่านั้นนะครับบางครั้งได้สิบดอกบางครั้งได้แปดดอกบางครั้งได้ยี่สิบดอกแล้วแต่ว่า คุณจะอมได้กี่ตะกรุดนะครับผมก็ไม่รู้นะว่า กลืนไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เขาใช้วิธีการอมคายกันนะครับเขาเรียกว่าสาริกาป้อนเหยื่อหรือว่าตะกรุดเสพสังวาสนะครับคายกันไปคายกันมาจนกว่าจะเสร็จบางครั้งก็ได้แปดดอกบางครั้งก็ได้ยี่สิบดอกนะครับ ที่ผมบอกว่าผมไปเห็นมาแล้วเนี่ยคือเราต้องบอกว่าเมื่อประมาณปีสองห้าสี่เก้า สองห้าห้าศูนย์เนี่ยเราสงสัยว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอไอ้ตะกรุดพวกนี้เฮ้ยมันมีจริงเหรอไอ้สิ่งเหล่านี้ เราอยากเห็นพิธีกรรมนะครับโดยการแบบ อาจารย์ ช่วยทำตะกรุดให้ผมชุดนึงดิ เริ่มจากตรงนี้เออกูทำไม่ได้แล้วกูอายุแปดสิบกว่าแล้วไม่ไหวแล้วมึงต้องไปจ้างพระเอกกับนางเอกมาเอาเหรอแล้วยังไงอ่ะค่าค่าจ้างไงบอกผมนะอ่ะเดี๋ยวจ้างให้เขาก็ไปจ้างจ้างพระเอกกับนางเอก <laughs> หนุ่ม เอ วี สาว เอ วี มา แล้วก็อยู่ในห้องนะครับนะแล้วอาจารย์เขาก็ทำพิธีนะครับก็ตั้งตั้งพานตั้งอะไรต่างๆของเขานะครับแล้วก็มีตะกรุดที่เขาทำขึ้นมานะครับก็ม้วนเขียนอักขระเลขยันต์แล้วม้วนเสร็จแล้วก็วางไว้อ่าแล้วก็พานหนึ่งก็ยัดใส่ปากทั้งชายทั้งหญิง บนเตียงนั้นเตียงนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเตียงที่ ห้องนั้นจะเป็นห้องที่ อ่าเป็นห้องเก่าที่มีการประกอบกิจ เยอะที่สุดเก่าที่สุดนานที่สุดนะครับเป็นห้องเรียกว่าห้องเบอร์หนึ่งหรือห้องตองที่ใช้ประโยชน์กิจกรรมนี้เยอะที่สุดต้องใช้ห้องนั้นนะครับพอประกอบกิจเรียบร้อยเสร็จแล้วคายตะกรุดมา คายได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับก็ผมก็ได้เห็นฮะตื่นตาตื่นใจโอ้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเหมือนเราดูนะดูหนังอะแล้วเราแบบฮะมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแล้ว ฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ไม่ไม่ได้องค์ไม่ได้อายอะไรกับเราหรอกเขาเขาทำตามหน้าที่ แต่ต้องเสร็จด้วยกันทั้งคู่นะอ่าไอผมมันไม่เสร็จหรอกผมก็ดูอาจารย์ว่าทำมันยังไงอะไรยังไงไม่คือไปอยู่ตรงนั้นอะพุ่งตรงนะไม่ได้มีความรู้สึกแบบ ดูหนังโป๊หรืออะไรนะว่าแบบมันมีด้วยเหรอมันมันทำยังไงต่อมันไม่กลืนแบบมันอมไปเข้าไปเยอะมันไม่ติดคอไม่กลืนมันไม่สำลักติดคอตายเหรอมันคำถามมันเกิดขึ้นเยอะ แต่พอทำหลายๆพิธีทั้งหมดทำประมาณสัก ห้าหกครั้งนะครับ แต่แต่หลายนางเอกพระเอกนะแล้วแต่ว่าพระเอกนางเอกคนไหนว่างเขาก็จะมาทำผมชอบผมก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็พอเราเห็นเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจารย์ก็อ่ะเรียบร้อยแล้วก็มีการ มีเสียค่าใช้จ่ายนู่นนี่เรียบร้อยเสร็จก็ให้อาจารย์ไปทำอาจารย์ก็ไปปลุกเสกวิเวทมนต์คาถาอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ตะกรุดเนี้ยบางคนถามว่าเป็นของดำหรือของขาวบอกเลยว่าเป็นไสยศาสตร์ด้านขาว นะครับอยู่ที่คนเอาไปใช้นะครับทำไมผมถึงบอกเป็นด้านขาวหนึ่งนะครับปลุกเสกด้วยเวทมนต์คาถานะครับไม่มีของไสยศาสตร์หรือมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวนะครับมนต์ดำคือไปกระทำร้ายทำลายฝ่ายตรงข้ามหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะบอกหลายคนเลยนะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนถ้าเอาไปเกิดประโยชน์คุณจะรวยมหาศาล นะครับอ่ะผมก็หลังจากนั้น เอามาลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์อยากได้บ้างอยากให้ทำบ้างแต่อาจารย์บอกทำให้มันไปแล้วกูไม่ทำอีกแล้ว <laughs> ก็เลยผมก็ได้มาชุดหนึ่งก็อ่านพี่ๆต่างๆที่ก็เป็นลูกศิษย์เขาก็ได้เป็นคนละนิดคนละหน่อยนะครับ อ่ะตะกรุดเสกสังวาสเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอามา บริกรรมพิธีคาถาอาคมก็ อาจารย์เขาก็อัดพลังพลังทำพิธีทำเลี้ยงผงเลี้ยงอะไรทุกอย่างเลี้ยงครูบาอาจารย์ไหว้ครูไหว้เสร็จอ่ะแล้วก็นัดเราไปไปรับนะครับรับไปรับเสร็จอ่ามาตรงช่วงลองของสิ อาจารย์แล้วไปลองยังไงจะไปลองกับใครจะใช้กับใครยังไง ก็แล้วแต่มึงเลยมึงเอาไปทำดีมึงก็โชคดีมึงก็ได้เงินได้ทองมึงเอาไปหลอกลวงชาวบ้านมึงเอาไปไปหลอกลวงผู้หญิงฟันมึงก็ซวยมึงมึงก็รับภาระไปแล้วกัน เออเอาทำไงผมเป็นด้านธุรกิจด้านค้าขายอยู่แล้ว ไม่จะต้องลองแต่ยังไม่ได้ขายของแต่เราต้องลองกลางคืน ผมไปผับเลยนะครับไปผับเนี่ยอาจารย์ครับมึงก็ต้องลองเวลาลองของเนี่ยเวลาลองของมึงต้องไม่ห้อยอะไรไปเลยมึงต้องเอาตะกรุดไปชิ้นเดียวเพื่อเอาไปลองผมก็เอาตะกรุดนี่แหละ ห้อยไปใส่ตะกรุดห้อยแล้วก็ไปเที่ยว หนึ่งอาจจะแบบบอกหน้าตาหรือเปล่า มึงหน้าตาดีนี่เปล่าผมไปที่เคาน์เตอร์บาร์นี่เล่าให้ฟังนะสนุกสนุกนะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นเคาน์เตอร์บาร์เหล้านะครับผมก็ไปนั่งเลยผมก็น้องวางเหล้าตรงเนี้ย โล่งนะไปหัวค่ำสักพักหนึ่งมันก็จะมีผู้หญิงมาทางซ้าย ผู้หญิงไปยืนด้านขวาแบบผมก็เฉยๆนะผมก็แบบเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยสักพักเขาชนแก้วเราซ้ายขวาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้ง อ่ะหนึ่งครั้งแล้วแต่เราอะไม่ชัวร์เฮ้ยมันอาจจะแบบบังเอิญก็ได้ คือคือคนเล่นของหรือคนใช้ของมันต้องทดลองของไม่งั้นเราไม่รู้หรอกเราจะใช้ได้ดีหรือไม่ดีอ่ะผมก็ไปอีกไปอีกที่หนึ่งผมก็ลองเหมือนเหมือนเดิมผมก็ไปวางปุ๊บเราวางเสร็จมันก็จะมีคนนั้นเข้ามามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามามีนู่นมีนี่มาทัก มันกลายเป็นว่าแต่ละครั้ง มันเริ่มสนุกเกิดขึ้นอ่ะลองไม่เอาไปบ้างสิโอ้โห มีแต่ผู้ชายเต็มโต๊ะไปหมดใครก็ไม่รู้เมามั่งอะไรมั่งคุยโอ้ยเป็นยังไงน้องกินเหล้าด้วยกันแล้วมันก็สะบัดตูดหนีไป อืม กูว่าตะกรุดกูไม่ได้เอามานี่เองนั่นแหละทำให้รู้สึกแบบไม่โอเคผมก็เดินไปที่รถไปเอาตะกรุดมา เอามาห้อยอ่ะดูสิมันจะเปลี่ยนยังไงมั่งวะ สักพักหนึ่ง เด็กเสิร์ฟมาอุ้ยพี่พี่ตรงเนี้ยข้างพี่ได้ไหมเขาก็มาวางสุดท้ายเมื่อกี้ไอ้ครับผู้ชายเต็มๆอยู่ข้างๆผมเนี่ย หายดันไปหมดอีผู้หญิงก็มากลุ่มผู้หญิงก็มาตรงเนี้ยเต็มไปหมดข้างหน้าข้างหลังนู่นนี่นะไอ้ผู้ชายที่จากคุยกลางๆไม่คุยเฮ้ยน้องพยายามชนแก้วกับเราเพื่อจะจีบหญิงไอ้ไอ้ไอ้กลุ่มข้างๆเรา อันนี้วิธีการเล่นของหรือการลองของเล็กๆน้อยๆที่ผม ไปลองมาด้วยตัวเองอันนี้อาจจะแบบหนึ่งเป็นบุคลิกส่วนตัวอยู่แล้วอาจจะคนอยากจะเข้ามาเพราะว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางก็ได้แต่ด้วยเราเล่นเครื่องรางเราก็ต้องรู้ว่าเออมัน มันมีของแบบนี้จริงๆนะมันเป็นมนต์จริงๆเป็นเป็นอาคมที่เรียกเพศตรงข้ามเข้ามาแม้แต่ไอ้ผู้ชายที่มาเมื่อกี้คุยกลางๆกับเรายังมาชนแก้วกับเรามาดีกับเราเพราะว่าหนึ่งอาจจะแบบอยากจะจีบสาวข้างๆเราก็ได้ อันนี้เป็นต้นนะครับตะกรุดมีหลากหลายนะครับเกี่ยวกับเรื่องด้าน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยแต่อันเนี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเมตตามหาเสน่ห์นะครับวิธีการใช้นะครับก็ถ้าใครเป็นครอบครัวหนึ่งนะครับ สามีไม่มาบ้านเลยนะครับภรรยาไม่กลับมาเลยนะครับใช้ตะกรุดเนี่ยเอาไว้ใต้เบาะ อันนี้เทคนิคนะเอาไว้ใต้เบาะอย่าไว้ใต้หมอนนะเขาเอามือล้วงไปเจอคุณหาว่าคุณเล่นของเอาไว้ใต้เบาะ เบาะนอนฝั่งเขานะฝั่ง แฟนเราเอาไว้ใต้เบาะนะครับแล้วก็มีคาถาท่องนะครับเมื่อเขามาปุ๊บเขาจะนอนแล้วเขาจะกลับบ้านประสบการณ์ตรงอะไรเล่าเลยว่าประสบการณ์ตรงคนที่เอาไปใช้คนที่ผมแนะนำไปนะครับ สามีกลับมาโดยที่ งงๆนะครับแล้วก็ไม่นึกไม่ไม่ฝันว่าจะกลับมาโดยเร็วแล้วก็ เป็นการตกลงที่ เขาสบายใจแล้วก็ผมเชื่อว่ามันเป็นเวทมนต์คาถานะครับจากจากตะกรุดที่ที่เขาเอาไปวางแล้วก็มีคาถาอาคมกำกับนะครับแล้วก็เป็นฆราวาสปลุกเสกนะครับฆราวาสปลุกเสกเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เวลาฆราวาสปลุกเสกเนี่ยจะแรงจะหนักนะครับเพราะว่า ใส่เต็มใส่ไม่มีศีลใส่ทุกอย่างใส่อัดเข้าไปนะครับมันจะถึงมันถึงไวกว่ามันถึงแรงกว่ามันถึงแบบ ไม่มีข้อกำหนดไม่มีข้อยับยั้งนะครับผมผมถึงบอกว่า ต้องคุณต้องเลือกก่อนนะบางคนบอกว่าณเมตตามาเสน่ห์ด้านพุทธคุณก็คุณคุณชอบแบบนั้นก็ชอบไปแต่ว่าบางคนชอบทางลัดชอบไวชอบอะไรก็ต้องเป็นด้านฆราวาสซึ่งฆราวาสนี่เขาใส่เต็มเม็กเต็มอัดเต็มเต็มเหนียวเลยเพราะว่าเขาไม่สนใจอะไรอยู่แล้วนะครับคืออะไรต่างๆใส่อัดเต็มนะครับผู้หญิงกลางคืนนะครับต้องบอกกันผู้หญิงกลางคืนนะครับจะเป็นทำบาร์โฮสหรือจะเป็นทำทำเล้านะครับเอามานั่งเล่ากันสนุกสนานคุกคิกคุกคิกคือ หนึ่งผมถึงบอกหลายๆน้องๆหลายคนนะที่ทำงานด้านนี้ทำงานกลางคืนทำงานพิเศษทำงาน พี อาร์ กลางคืนเนี่ยต้องบอกเลยว่า ใช้ให้เกิดประโยชน์เราให้ความสุขกับเขา และเขาให้เงินกับเรามันจบเท่านั้นแต่ถ้าคุณเอาใจไปเล่นกับเขาคุณไปหลอกบ้านหลอกรถหลอกอะไรเขาเวลาเขาเอาคืนเนี่ยเขาคืนหมดตัวนะนะแล้วคุณจะไม่มีความสุขเลยเพราะฉะนั้น การที่จะเอาไปใช้ให้เกิดเสน่ห์การที่จะเอาไปค้าขายนะครับเวลาเรามีของเรามีเรามีของเครื่องรางของขลังแล้วเนี่ยเวลาเราใช้เครื่องเสน่ห์เนี่ยขอให้เขาหลงในคำพูดเรานะครับขอให้เขาเชื่อถือในหน้าตาเราขอให้เขาเชื่อในเสียงของเราขอให้เขาเชื่อในรูปลักษณ์ของเราแล้วซื้อของของเรา หรือซื้อความสุขจากเรา แค่นี้ครับแต่ถ้าคุณนะเอาใจไปเล่นผมสัญญาว่าผมจะอยู่กับพี่ผมสัญญาว่าผมจะอยู่นะหนูสัญญาว่าจะอยู่กับเฮียสำหรับ เชื่อไหมร้อยทั้งร้อยนะครับเวลามันเกิดเหตุเกิดขึ้น หมดครับขายรถขายบ้านขายทุกอย่างขายคอนโดโดนไล่ดูเมียมีหลัวเขาตามเละเทะกันมีเพราะฉะนั้น คืออาชีพแต่ละอาชีพถ้าอาชีพค้าขายถ้าเราขายของด้วยมีศีลธรรม อ่าเรามีคุณธรรมในการค้าขายของเราต้องมีคุณภาพขายให้เขาเขาเชื่อถือในของของเราเขาซื้อเราก็โอเคจบแต่เราถ้าเรา ใช้มนต์ต่างๆพวกนี้และของเราไม่มีคุณภาพและไปแอบอ้างไปโกหกขายเขาแล้วเขาซื้อไปเขามาฟ้องร้องเขามีปัญหากับเราแจ้งความเราอันนี้ซวยนะครับเหมือนกันทำงานกลางคืนหรือทำงานพิเศษก็แล้วแต่ หลอกเขาสัญญาว่าจะนู่นจะนี่กอบโกยดูดเงินเขา วันนั้นวันที่คุณหมดแล้วเนี่ยนะคุณจะไม่เหลืออะไรสักอย่างผมเห็นมาเยอะแล้วผมห้าสิบกว่าแล้วผมเห็นอะไรมา ต่างๆนานาเห็นคนที่อยู่สูงสุดแล้ววันที่หมดตัวเป็นยังไงผมเห็นว่าหมดแล้วครับใครที่จะเข้ามาลองเล่นของพวกนี้นะครับต้องมีศีลธรรมในตัวเองต้องมีคุณธรรมในตัวเองนะครับเราบริการเราให้ความสุขเขาเขาให้เงินเราจบแค่นั้นแต่ถ้าเรา ผิดคุณธรรมผิดศีลธรรมเกินเลยเกินไปนะครับเวลาเขาเอาคืนที่เล่าให้ฟังหมดตูดครับ
ทีนี้ใหม่สมัยปัจจุบันเนี่ย อ่าถ้าของเอาไปใช้เนี่ยอย่างชายรักชายหญิงรักหญิงเนี่ยใช้ได้ไหม
คาถาอาคมที่สะกดเอาไว้ในตะกรุดต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันใช้ได้ ทุกเพศแม้แต่ แอล จี บี ที เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องความรักจากคนตรงข้าม จะเป็นชายเป็นหญิงเป็นคนแก่เป็นแม่ไม้เป็นพ่อไม้เป็นทุกอย่างเป็นเด็กเป็น รักเราหมดลูกค้าไม่ได้มีใจรักเราแต่เอ็นดู อุดหนุนซื้อของเราอันนี้การใช้เครื่องรางด้านเสน่ห์แม้จะจะเป็นน้ำมันพรายแม้จะเป็นแม่เป๋อแม้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ม้าเสียบนางหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเราไม่โกหกเขามีคุณธรรมมีศีลธรรมไม่ปลอมเขาไม่หลอกเขานะครับยังไงเขาก็ติดใจเขาก็ซื้อเราแล้วกลับมาอีกนะครับ เด็กที่ผม สอนไปหลายๆคนนะครับผมบอกเลยว่าได้ดิบได้ดีกันเยอะมากในการใช้เครื่องรางของขลังเพราะว่าผมบอกแล้วว่า คุณธรรมอันดับแรกคุณอย่าหลอกเขาคุณต้องจริงใจเขาเขามาซื้อบริการคุณซื้อความสุขจากคุณเอาเงินมาให้คุณเขาอยากได้ความสุขกลับไปแต่คุณไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็น ความสุขแต่คุณละโมบโลภมากที่ว่า หวังว่าเขาจะให้เงินคุณเยอะอันนั้นไม่ได้คุณจะได้แค่ครั้งเดียวคุณจะไม่ได้อีกเลย
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในเกี่ยวกับเรื่องของเมตตาค้าขาย อะไรพวกนี้ได้ไหมครับคือเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายเรื่องของโชคลาภ
ค้าขาย ค้าขายออนไลน์
ค้าขายนี่ครับออนไลน์นะครับหลายๆคนนะครับที่เอาไปใช้ในด้านค้าขายออนไลน์นะครับหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับเกี่ยวบ้านที่ดินแล้วก็แต่เวลาเจอลูกค้าอ่ะเอาเอาออนไลน์แล้วกันเวลาเจอออนไลน์เนี่ย บอกบางทีไม่ได้เจอกันนี่ทำไงผมหนูก็ไม่เคยเห็นหน้าในในจอจอ แต่เขาเห็นหน้าหนูนะคะเวลาคนที่ใช้ของพวกนี้ อธิษฐานจิตมีคาถาอาคมกำกับ เวลาใครเห็นหน้าหนู ใครได้ยินเสียงหนูขอให้หลงรักหนูเชื่อถือในคำพูดหนูเวลาหนูเสนอขายอะไร แล้วเขาซื้อของหนูด้วยสาธุสาธุ แค่นี้ครับแล้วคนเห็นหน้าเราเฮ้ยทำไมเออเด็กคนนี้มันพูดดีเนอะเออน่าน่าซื้อจังโดยที่แบบไปดูดเงินจากในนั้นมาแต่ของคุณต้องมีคุณภาพด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งด้านอสังหาเนี่ยล่าสุดเนี่ยอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาขายที่ได้ นะครับโดยที่ที่เนี้ยอ่ามูลมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน นะครับขายมาเป็นปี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 นะครับไม่ไม่เคยได้เพราะเขา เชื่อในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางด้านเสน่ห์นะครับเขาเอาไปแล้วเขาไปพูดยังไงไม่รู้เจ้าเดิมเนี่ย จนซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเพราะอะไรหนึ่ง เพราะอาจจะเป็นเพราะคุณตื้อ คุณให้กำลังใจ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านไม่ใช่สิบล้านนะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคุณตื้อไงแล้วก็ความไว้วางใจแล้วก็ความเชื่อถือ และอะไรอื่นๆต่างๆนานาเขาถึงซื้อของคุณ นะครับก็ยินดีด้วยนะครับถ้าเขาได้ดู เทปนี้นะครับก็ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านคุณไม่เสียเปล่าครับ เครื่องรางนะครับด้านเสน่ห์เนี่ยผมผมบอกก่อนนะครับว่า มันเป็นด้านกำลังใจนะครับเป็นด้านแรงบันดาลใจนะครับ สิ่งต่างๆมนต์หรืออะไรที่ผมพูดไปมันไม่สามารถวัดได้เพราะมันไม่มีเครื่องวัด นะครับไม่มีเครื่องโมโม เทอร์โมมิเตอร์วัดว่ามันมีแรงมีอะไรมากมายแต่มันคือมนต์คาถามันเป็นความเชื่อนะครับที่เอาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องรางด้านนั้นๆน่ะ พิธีกรรมด้านนั้นน่ะเอามาพกติดตัวแล้วทำให้เกิดแรงบันดาลใจเกิดความเชื่อขึ้นเกิดความกล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำกล้าที่จะลองเกิดขึ้นคุณก็จะสำเร็จนะครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับอ่าก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเป็นเรื่องเล่าสนุกๆนะครับจากการที่ผมศึกษาในด้านเรื่องเครื่องรางของขลังด้านเสน่ห์นะครับแล้วก็เอาความประสบการณ์บางอย่างนะครับที่ผมไปลองไปทดสอบมาเล่าเป็นเล็กๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับเครื่องรางด้านเสน่ห์เนาะต้องบอกกันเลยว่า คุณต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับจิตใจคุณต้องดีด้วยนะครับคุณต้องมีศีลธรรมด้วยนะครับไม่ใช่เขามีผัวมีเมียแล้วคุณไปแยกผัวแยกเมียเขานะครับมันก็ไม่ดีนะครับหรือไปกอบโกยไปหลอกลวงนะครับไปให้เล่นแชร์คนเชื่อฟังคุณเล่นแชร์เอาเงินมาลงทุนคุณแล้วคุณก็หนีอันนั้นก็เกิดโทษเกิดกรรมเกิดขึ้นนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกทางรวยครับก็ขอขอบคุณนะครับนะครับผมวันนี้นะครับ SUPER JILL นะครับกูรูมูนะครับเป็นช่องทางใหม่นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับคราวหน้าผมจะเอาเครื่องรางแปลกๆนะครับเครื่องรางดีๆนะครับเครื่องรางที่คุณไม่เคยเห็นนะครับเอามา เอามาให้ชมกันอีกเอามาให้รู้กันอีกว่า มันคืออะไรนะครับสิ่งที่คุณคิดว่าไม่มี มันมีครับ
มันไม่ได้อยู่ข้างล่างหรือเปล่าใช่ป่ะเขาต้องเน้นอย่างนี้
พุทธังบังตา
พานเป็นอะไรนะพี่พานเราเป็นอะไรนะ
ธัมมังบังตา นะ
ฮะ
พานพานที่เรามีอยู่อ่ะพานเป็นพลาสติก
พันพลาสติก พันพลาสติกพันพลาสติกถ่ายเองก็มือยังไม่เห็นเลยเพิ่งมากอภาพใหญ่ดูดิถึงมองเห็นเนี่ยตกใจเหมือนกัน
มีพัดลมไหมพี่วันนั้นอะ
ไม่มีครับอยู่ในห้องแอร์
พัดลมเปิดไม่ได้เหรอ
พัดลมเปิดไม่ได้เสียงเข้า
อ่ะแล้วมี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 พัดลมไหมแล้วทำไมมันขยับอันเดียวอ่ะ
เออทำไมไม่ขยับทุกอัน
อันนั้นใครได้ไปที่ขยับ
นี่ไง
นี่นะคะเพิ่งเห็นในอินเสิร์ตว่าตะกรุดดิ้น
ไม่รู้พอฟ้ามาเขา
ไม่
ได้
ร่วมแล้วตอนนั้นพอฟ้ามากำโอ้โหพอจะพูดพอจะได้ปูเอ้ย
มึงมึงเอาเอามึงเอามือถือถ่ายทำไม ส่งให้ใครดู
อันอื่นก็ไม่ดิ้น
ถ้าถ้ามันจะมีลมมาของผมก็ต้อง
เออ
ใช่ไหมล่ะของผมก็ต้องหมุนด้วยอันนี้ก็
อยู่อยู่ไหนแล้วไม่รู้นะผมถอด
เป็นเนตะกั่วใช่ป่ะ
เออตะกั่ว
เออแต่จริงๆนะตอนตอนตอนถ่ายไม่ได้สังเกตอะมองไม่เห็นแต่ยืนยันไม่มีพัดลมแน่เพราะอยู่ในห้องแอร์พัดลมเปิดไปเอออยู่ในสตูเปิดพัดลมไม่ได้อยู่แล้ว
อืม เออ
เอาตามตรงป่ะเมื่อกี้แค่เรียกให้มาดูขำๆหนูคิดว่าพี่เปิดพัดลมในสตู
อ่า ไม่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 
อ่ะจริงๆตอนแรกหนูเรียกมาดูขำๆไม่เฉย
อ๋อ
เออ
ก็ตอนอินเสิร์ตมองไม่เห็นเพราะว่ามันแคบด้วยแล้วเราใช้กล้องจ่อลงไปนะมันไม่ได้ไม่ไม่ทันได้สังเกตหรอก
อืม
แต่พัดลมไม่ได้เปิดแน่นอนเพราะว่า ช่วงที่ถ่ายนะเพราะพอเปิดเสียงพัดลมแล้วมันดังนะ
เออ
ฟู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 เนี่ย
เดี๋ยวพัดลมเข้ามาก็ต้องปิดอยู่แล้ว
ใช่
เออแปลกว่ะ
ตอนแรกตอนแรกหนูคิดว่ามันเบาแล้วมันโดนพัดลมไง
ลองซักหมดรายการให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่เอาถ้าพัดลมมันต้องมันก็ต้องอันทุกอันเนี่ย
อ๋อ
AYOTHAYA Media International.